เรามีการประกาศจาก Pando Project สำนักงานใหญ่ประมาณสี่ทุ่ม คืนวันพฤหัสหลังจากเราประชุม เอ็ม ที ไปแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตามประกาศให้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ คือเขาบอกว่าประกาศสำคัญจากคณะผู้บริหาร Pando Lab และทีมพัฒนานะครับ อันเนื่องมาจากการโจมตีที่เข้ามาในระบบ อันนี้พูดเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือมีแฮกเกอร์เข้ามาในระบบ นะครับ ซึ่งในขณะนี้เราประสบความสำเร็จในการรักษาความปลอดภัยของระบบทั้งหมด ไม่ให้เกิดความเสียหายให้ได้แล้ว คือสรุปว่าระบบของเราเนี่ยนะครับไม่ได้เสียหายอย่างไร ขอให้ชุมชนมั่นใจ เพราะเราเชื่อว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะปลอดภัย และได้รับการปกป้องในระดับสูงสุด นะครับ ก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง พี ที เอ็กซ์ เรื่อง อาร์ ที Node เอ็ม ที Node นะครับ เราสามารถที่จะดูแลให้ได้อย่างแน่นอน เราใช้โอกาสนี้ ตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความเชื่อมโยงกับในการโจมตีครั้งก่อนนะครับ จริงๆแล้วเรื่องแฮกเกอร์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะบริษัทเรานะครับแฮกเกอร์นี่จริงๆก็ไปทั่วนะครับ ผมยกตัวอย่างบริษัทเก่าผมเนี่ยที่ผมเคยเป็นลูกจ้างอยู่นะครับ Pandosoft นี่ผมไม่ได้เป็นลูกจ้างนะครับ ผมเป็นคล้ายๆกับท่านนะฮะก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจร่วม แล้วก็บริษัทเดิมผมโดนเรียกไป เป็น น่าจะหลัก ยี่สิบ ล้านนะครับ แต่ไม่ใช่ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ยี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นะฮะ แล้วเขาก็เข้าใจว่ามีการจ่ายเงินจ่ายทองกันไปในระดับหนึ่ง นะครับ เนื่องจากระบบการความปลอดภัย อาจจะ ไม่ได้เหมือนของเรา นะครับ เพราะส่วนใหญ่ของเราเนี่ยส่วนหนึ่งของเราอยู่ในระบบบล็อกเชนแล้วก็จะโจมตีได้ยากมากๆนะครับ แต่อีกส่วนไม่อยู่ แต่มีการ backup มีการ ทำข้อมูลแยกเก็บไว้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ การโจมตีครั้งก่อนที่เขาบอกเนี่ย เราจะสังเกตเขาเคยประกาศว่ามี wallet ผิดปกติ คือ อาร์ ที ปกติ สามร้อยกว่า node ครั้งที่แล้ว นะครับ เขาก็มีการตรวจสอบ ถามว่าแล้วทำไมแฮกเกอร์ถึงสามารถเข้ามาได้ ก็อีกครั้งนะครับแฮกเกอร์มันเข้าที่ไหนก็ได้ ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ระบบรักษาความปลอดภัยระบบ backup ต่างๆ เขาจะดีหรือเปล่าอย่างที่เราประกาศของเรา เก็บรักษาทรัพย์สินไว้ให้พวกเราได้ นะครับ เนื่องจาก เราเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนโดยชุมชน เพราะฉะนั้นมาตรการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องทรัพย์สิน ของสมาชิกในชุมชนก่อน และรักษาความปลอดภัยทรัพย์สินของบริษัทให้สำเร็จ นะครับ เราจึงตัดสินใจปิดระบบ Pando Network Pando Wallet Pando Explorer เว็บไซต์ และโหนดทั้งหมด เป็นโหมดออฟไลน์ชั่วคราวเพื่อป้องกันการโจมตีจากการทำกิจกรรมเพิ่มนะครับพูดง่ายๆก็คือต้อง shutdown ระบบการ shutdown ระบบเหมือนกับเรามีบ้าน แล้วเราปิดประตูหน้าต่างบ้านหมดเลย นะครับล็อกกุญแจรั้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่ขโมยจะเข้ามาได้ นะครับมันก็จะไม่มีนะครับผมผมไม่ได้บอกว่าเออน้อยนะครับคือไม่มีเลยเมื่อไหร่ shutdown ระบบเขาจะเข้ามาในช่วงนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับกลุ่ม Telegram ของ Pando Project ถูกตั้งเป็นแบบส่วนตัวชั่วคราว นะครับเหตุผลเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ คน คือแฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาส่องกิจกรรมของเรา ใน Telegram นะครับ จากการสื่อสารทั้งหมดนี้ชุมชนไม่สามารถดำเนินกิจกรรมใน Pando Project ได้จนกว่าเราจะเสร็จสิ้นมาตรการรักษาความปลอดภัยที่จำเป็นสูงสุดทั้งหมดเพื่อปกป้องชุมชนทรัพย์สินและโครงการโดยรวม นะครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือ ต้อง shutdown ระบบทั้งหมด ในตอนนี้ นะครับต้อง shutdown ระบบเราก็ทำอะไรไม่ได้ในช่วงนี้บางท่านอาจจะถามว่าแล้วคอมพิวเตอร์ต้องเปิดหรือเปล่าผมเรียนท่านว่าปิดไปเลย จนกว่า นะครับสำนักงานใหญ่จะแจ้งเราอีกครั้งซึ่งน่าจะเป็นตามประกาศที่ผมประกาศไปในวันพฤหัสคือในราว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับถ้า ได้เร็วกว่านั้นเดี๋ยวเขาคงจะแจ้งมา ไอการปิดคอมพิวเตอร์ครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นโอกาสแล้วกันนะครับโอกาสที่ผมอยากจะเรียนก็คือท่านสามารถถ้าท่านไม่เคยทำความสะอาดหรือเป่าฝุ่น ไอตัว พี ซี ของท่านเลย ผมว่าได้เวลาอันดีท่านเปิดฝาออกมาฝาหลังนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนนะแล้วก็ทำความสะอาดเอาแปรงปัดเอาลมเป่า เพราะว่าพวกฝุ่น นะครับใน ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมีผลมาก กับการใช้คอมพิวเตอร์ บางครั้งเครื่องเรามันแห้งๆเนี่ยท่านเชื่อไหมครับเราเป่าฝุ่นครั้งเดียวเครื่องมันหายแห้งเลย นะฮะโดยเฉพาะตัวพัดลม ซี พี ยู พวกนี้ต้องอย่าให้ฝุ่นมันติดเยอะๆเป่าเลยครับในช่วงนี้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส นะครับในช่วงนี้และนอกจากนั้นบางท่านอาจจะอยากอัปเกรด มานานและไม่ว่าจะเป็นแรมของท่านหรือฮาร์ดดิสก์แบบ เอส เอส ดี ถ้าท่านยังไม่มี นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆเครื่อง พี ซี เราเนี่ยแรมถึงแต่ฮาร์ดดิสก์ไม่ใช่ยังเป็น ฮาร์ดดิสก์แบบเดิมอยู่ที่เป็นจานหมุน ถ้าท่านสามารถใช้โอกาสนี้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ได้ก็จะเยี่ยมมากเลยนะครับก็จะเยี่ยมมากในในช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ และขอเรียนว่ารางวัลประจำสัปดาห์สำหรับ Remitron จะถูกจ่ายตามปกติตามรายได้ของสัปดาห์ก่อนหน้านี้ และ Metatron จะได้รับค่าตอบแทนตามการสนับสนุนใน Pando Network อันนี้พูดง่ายๆก็คือ Remitron เขาจะชดเชยนะครับ จ่ายรางวัลให้ในช่วงที่ จัดการเรื่องพวกนี้ ส่วน Metatron นะครับ Metatron ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือน Remitron นะครับ Metatron จะทำหน้าที่ก็คือสนับสนุนใน network เนื่องจาก network shutdown เพราะฉะนั้น Metatron ไม่ได้ reward นะครับ อันนี้ แปลอันนี้แปล ไม่ได้แปลตามเขานะครับ แต่แปลให้เข้าใจเอางี้ดีกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ในขณะที่เรากำลังจัดการสถานการณ์นี้ เราก็ไม่หยุดที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งขันในการพัฒนา Pando Project เพื่อเข้าสู่ Pando Mainnet สอง ที่ทำได้เร็วกว่าที่คาดไว้ ด้วย Pando Mainnet สอง และประสบการณ์ที่เราได้รับจากสถานการณ์ต่างๆ เราจะสามารถให้การรักษาความปลอดภัยในระดับที่สูงขึ้น เพื่อปกป้องทรัพย์สินทั้งหมดของโปรเจกต์ได้ ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดจากการดำเนินการแก้ไขปัญหา ทันทีเพราะชุมชนสำคัญที่สุด และการรักษาความปลอดภัยที่มั่นใจได้เสมอ สุดท้ายเราขอขอบพระคุณชุมชนทุกท่านอย่างสุดซึ้ง ที่ให้การสนับสนุนอดทนและเชื่อมั่นในตลอดกระบวนการนี้ และข่าวดีในสถานการณ์นี้ และข่าวในสถานการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลถึงการเปิดตัว Mainnet สองช้าลงอย่างไรนะครับ ท้ายสุดเขาก็เขียนตัวใหญ่เลย เรากำลังเปิดตัวเหมือนที่คุณลาล่า โชว์ให้ท่านเมื่อสักครู่นะครับ Pando Mainnet สอง Pandojo Phase สอง TutorX Beta Version Probit Listing และการใช้ MetaMask นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ นะครับ ท้ายสุดก็สรุปได้ว่านะฮะทรัพย์สินของเราไม่มีปัญหา รอ restore ระบบใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมา ใช้ได้อีก ส่วนเรื่อง Mainnet สอง ที่เขาว่าจะ launch เร็วกว่าแผนที่วางไว้ นะครับ เนื่องจาก เราเทียบง่ายๆนะครับ ไอ้ Mainnet หนึ่งจุดศูนย์ ของเราเนี่ย อย่างที่เรียนแล้วบล็อกเชนตอนนี้ของเราใช้ต้นแบบจากบล็อก ของคนอื่น นะครับ ยังไม่ได้เป็นบล็อกของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็บล็อกเชนตัวนี้ จะมี node เอ็ม ที วิ่งอยู่ในตอนนี้ ส่วน node อาร์ ที เขาเรียกว่า off chain นะครับ เป็นเหตุเป็นผลให้ node อาร์ ที เนี่ย เราสามารถชดเชย รางวัลให้ได้ นะครับ การที่อยู่ off chain เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันระบบความรักษาปลอดภัยมันก็จะน้อยลง Mainnet สอง เนี่ยทั้งหมดเลยทั้งระบบจะอยู่ on chain หมด แล้ว chain ก็จะเป็น chain ของเราเอง เปรียบเสมือนว่าปัจจุบันเนี่ยเราเช่าทาวน์โฮมอยู่ เรากำลังจะย้าย นะครับสำนักงานเราจากทาวน์โฮม ไปตึกออฟฟิศที่เราสร้างเองปลูกเอง นะครับ แล้วก็ ใหญ่โตกว่าเดิม มีระบบความรักษาความปลอดภัยนะครับที่แน่นหนากว่าเดิม นะฮะก็คือไม่เหมือนกับไอ้ของที่เราเช่าแล้วนะฮะมันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้น Mainnet สองก็จะสร้างนะครับอะไรหลายๆอย่างให้พวกเราอย่างแรกแน่ๆเลยถ้าไม่เกี่ยวกับความรักษาความปลอดภัย คือธุรกิจสามารถเดินหน้าได้กว้างกว่าปัจจุบันนี้ นะครับเพราะว่าบล็อกของเราต่อไปสิ่งที่จะเกี่ยวข้องก็คือ video streaming platform นะครับก็จะมาเกี่ยวเชื่อมกับพวกบล็อกพวกนี้ด้วย นะครับแล้วก็จะมีกระเป๋า MetaMask ซึ่งเป็นกระเป๋ากลางสามารถใช้แลกเปลี่ยนได้ในกระเป๋านี้เลยไม่ต้องกระโดดไปแลก ในในแอปอื่นอ่ะผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับปัจจุบันกระเป๋าของเราคือ ได้เฉพาะ พี ที เอ็กซ์ อย่างเดียวแล้วเราต้องโอนออกนะครับลักษณะเป็นเป็นแบบนี้นะฮะก็ ขอให้ท่านอดใจนะครับตามประกาศแล้วก็รอ นะครับบริษัทจัดการสำนักงานจัดการ เพื่อ เปิดเขาเรียกว่า reopening ระบบทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งในเวลาไม่นานนี้นะครับช่วงนี้ก็ใช้